ที่โรคระบาดในตอนนี้ ออกไปไหนมาไหนก็ลำบาก วันนี้มีวิธีเก็บพริกไว้กินนานๆ มาฝากทุกๆท่านนะคะ ก่อนจะไปรับชมวิดีโอ ฝากกดติดตาม
ช่อง กับข้าวบ้านเราให้ด้วยนะคะ
เราซื้อพริกมาจากตลาด เราก็จะซื้อมาสองแบบนะคะ พริกแดงกับพริกเขียว ก่อนอื่น เราจะนำไป แช่ด้วยเกลือ ในการแช่พริกเราจะใช้เกลือ หนึ่งช้อนชาต่อกะละมัง พริกแดงหนึ่งกะละมัง พริกเขียวหนึ่งกะละมังนะคะ แช่ไว้ประมาณสิบนาที พอครบเวลาสิบนาที เราก็จะมาล้างพริกออกจากน้ำเกลือ แล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่าอีกหนึ่งน้ำ ทั้งสองสีนะคะ สีเขียวกับสีแดงทำเหมือนกัน แล้วก็จะพักไว้ให้ พริกมันสะเด็ดน้ำ พอเราได้พริกที่สะเด็ดน้ำแล้ว เราก็จะนำมาเด็ดก้านพริก ออกเหมือนกันทั้งสองสีนะคะ เวลาเด็ดก้านเราจะไม่ให้ พริกมันแตกนะคะ เพราะว่ามันจะเสียง่าย ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเสร็จ เดี๋ยวเราค่อยมาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ
อุปกรณ์ในการเก็บพริกก็จะมีกระดาษทิชชู่ กล่องสำหรับใส่อาหารนะคะ นำภาชนะ ที่จะใส่พริก โดยการที่เราจะเอากระดาษทิชชู่ ใส่ลงไปในภาชนะนะคะ กระดาษทิชชู่จะช่วยซับน้ำจากพริก ที่เราจะแช่ไว้ในตู้เย็น เมื่อเราแช่ไปนานๆพริกมันก็จะมีน้ำออกมา กระดาษทิชชู่ก็จะซับไว้ ถ้าเราแช่ แช่ไว้ยิ่งนานเท่าไหร่น้ำก็ยิ่งจะออกมา กระดาษทิชชู่ก็จะเปียก พอกระดาษเปียก ถ้าเราใช้พริกยังไม่หมด เราก็จะเอา ออกมาเปลี่ยนกระดาษใหม่ ทำเหมือนเดิม แล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิม พริกจะอยู่ได้นานหลายเดือน ลองทำกันดูนะคะ เพื่อจะได้เก็บพริกไว้ทานนานๆ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกด แชร์ และก็กดติดตาม ให้กับเพจกับข้าวบ้านเราด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและการกดติดตามค่ะ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ